สวัสดีค่ะ กลับมาพบเรื่องราวน่ารู้จากโลกของหนังสือกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Book Variety นะคะ กับดิฉันสุรางค์ศรีสะค่ะ วันนี้รายการของเราจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง เราไปติดตามตัวอย่างกันใน Book Highlight เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเลือกได้นะคะ ดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าหลายคนก็คงอยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีพี่น้องฝาแฝดอยู่คู่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะ ที่เขาก็มีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันค่ะ โดยผันตัวเองจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ มาเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ แล้วธุรกิจนั้นก็เติบโตมีมูลค่าเป็นพันล้านทีเดียวค่ะ และผู้ที่ดิฉันกำลังพูดถึงอยู่นะคะ ก็คือสองผู้บริหารหนุ่มฝาแฝดจาก Energy Reform ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ หล่อติดแก๊สค่ะ หล่อติดแก๊สเป็นหนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตและการทำงานของสองผู้บริหารฝาแฝด สุรศักดิ์และสุรชัยนิติวัฒน์ที่เขาทั้งสองได้ปลุกปั้นแบรนด์ติดตั้งแก๊สรถยนต์ระดับพรีเมียม Energy Reform มาด้วยแนวคิดของคนรุ่นใหม่ ที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจและลงมือทำด้วยความทุ่มเทจนประสบความสำเร็จ โดยคุณจะได้เรียนรู้แนวคิดในการดำเนินชีวิต กลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจและการฝ่าฟันอุปสรรค ที่เขาทั้งสองพลิกชีวิตจากพนักงานบริษัท กลายมาเป็น ซี อี โอ เจ้าของธุรกิจพันล้านในปัจจุบัน โดยผู้อ่านจะได้รู้จักกับนักบริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงคู่นี้แบบทุกแง่มุมค่ะ และแน่นอนค่ะในช่วง Book for Life วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับสองผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะ ก็คือคุณสุรชัยและคุณสุรศักดิ์นิติวัฒน์นะคะ ถึงเส้นทางชีวิตที่พลิกจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจมูลค่าพันล้านค่ะ ตามดิฉันไปพูดคุยกับเขาเลยค่ะ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องอื่นๆเนี่ยต้องถามถึงเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้สักนิดหนึ่งค่ะว่าเนื้อหาเล่มนี้เนี่ยพูดถึงอะไรบ้าง ค่ะ
ก็จะเป็นการพูดถึงที่มาที่ไปของ จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจ
ค่ะ
ว่าทำไมต้องเป็นแก๊สรถยนต์ทำไมไม่เป็นธุรกิจอื่นล่ะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของ การสร้างแบรนด์อย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับเราจะมีการพูดถึง
อืม ค่ะ
แรงบันดาลใจต่างๆ จาก สิ่งที่เราทั้งสองคนสะสมมาตลอดชีวิตเนี่ย
ค่ะ
มันผลักดันอย่างไรให้เรามาถึงจุดนี้
อืม
ให้ได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆในช่วงที่เจอมรสุมด้วย
อืม อยากให้ทั้งคุณหนึ่งแล้วก็คุณหนุ่มเล่าย้อนถึงชีวิตในวัยเด็กนิดนึงค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงชีวิตลำบากสบายแค่ไหน
คนอื่นลำบากกว่าเราก็มีนะแต่บางทีเขาไม่มีโอกาสได้เล่าเรื่องแต่โอเคเรามีโอกาสได้เล่าเรื่องก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เห็นอารมณ์ถึงตอนนั้นนิดนึงอย่างเช่นว่าตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ที่คุณย่อมบอกว่า
ค่ะ
เราหยุด ปิดเทอมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเด็กๆที่บ้านมีฐานะก็เขาก็พักผ่อนเรียนพิเศษ
ค่ะ
ถูกไหมครับไปเล่นกับเพื่อนๆแต่เราเนี่ยกลับต้องไปช่วยพ่อซ่อมแอร์ล้างแอร์ติดแอร์ เราก็ไปช่วยพ่อคุณพ่อทำงานนะครับเราก็จะเห็น
อืม
อีกอารมณ์หนึ่งอะว่า ในขณะที่พ่อเรากำลัง ปีนอยู่ตรงระเบียง
อืม
บนตึกสูงๆเรากำลังเรากำลังส่งเครื่องมือเครื่องไม้ไปให้พ่อ
แดดก็ร้อน ค่ะ
ความเสี่ยงอีกมุมหนึ่งหันกลับมามองอีกคนหนึ่งกำลังนั่ง ทำงานอยู่ในห้องแอร์เย็นๆนั่งเขียนเอกสาร
ค่ะ
ลูกๆเขานั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็มองว่า ชีวิตเราทำไม ทำไมเราไม่ได้เกิดมาเป็นอย่างนั้น
อืม
พ่อเราขายแอร์ได้แท้เลยแต่ห้องนอนเราไม่เห็นมีแอร์เลย อ่าแต่ห้องนอนลูกบ้านลูกเขาอ่ะ ลูกสี่คนมีแอร์ทุก ทุกห้องอ่ะ
ค่ะ
สี่ห้องมีแอร์สี่ตัวถ้าย้อนไปเมื่อสามสิบปีแล้วมีแอร์ห้องละตัวนี่ถือว่ารวยนะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอ้ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วครับ เราก็มองว่าเออทำไม
อืม
พ่อเรา บ้านเราทำไมไม่รวยเหมือนบ้านเขาเราก็คิดแค่อย่างนี้ครับแต่ไม่เข้าใจว่านี่นี่คือ
อืมค่ะ
ฟ้าลิขิตเนี่ยชะตาฟ้าลิขิตเราเกิดมาแบบนี้ก่อน
ค่ะ
แต่เราคิดว่าเราอย่ารอฟ้ารอฝนเราเราต้องวันหนึ่งเราต้องมุ่งมั่นเป็นอย่างเขาให้ได้
ค่ะ
เราต้องร่ำรวยเราต้องมั่นคงแบบนั้นให้ได้
ทั้งคู่เนี่ยจบในระดับปริญญาตรีแล้วก็ได้ไปทำงานทำการในองค์กรที่ ใหญ่โตแล้วก็แน่นอนว่ามีผลตอบแทนสูงทั้งคู่
ครับ
ตอนที่ตัดสินใจที่จะออกจากองค์กรเนี่ยนะคะมาทำธุรกิจร่วมกันจริงๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีอุปสรรคอะไรไหมคะแล้วก็คิดหนักไหม ว่าเราจะละทิ้งรายได้ก้อนโตแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นคงในสายตาของคนอื่นเนี่ยค่ะออกมาทำธุรกิจเอง
ก็ตั้งคุณหนุ่มมากกว่าน่าจะคิดหนักกว่าผม
ก็คิด จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่หนักอะไรมากครับเพราะว่าเราเรามองว่า
ถ้าเป็นสายวิชาชีพไง
เราก็เคยเอารายได้มาคูณนะฮะคูณเดือนคูณปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็มองเงินเก็บนะครับ แล้วก็มองอย่างที่คุณหนึ่งว่าครับว่ามองคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับ มีทรัพย์สินเงินทอง มีฐานะ
อืม
ที่แข็งแรงมั่นคงเนี่ย ลำพังถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานเนี่ยมันคงใช้เวลานาน
ค่ะ
นะครับ มันก็เลยคิดว่าพอดีผมกับคุณหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้าง challenge นะฮะ
ค่ะ
ก็คือถ้าออกไปแล้วเจ๊งก็ก็ต้องลองดูสักตั้งหนึ่งอะอยากรู้
ก็ให้มันรู้ว่ามันเจ๊งค่ะ
ถูกต้องให้มันรู้ไปว่ามันเจ๊ง
ค่ะ
อาจจะกลับไป ยื่นเรซูเม่สมัครงานใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้แต่เชื่อมั่นว่าถ้าเดินหน้าแล้วไม่ไม่ใส่เกียร์ถอยหลังอ่ะ
อืม ค่ะ
เอาเต็มที่เลยทำให้มันเต็มที่ให้มันสุดๆไปเลยก็เลยตัดสินใจทำเลยนะครับลาออก
อืม
แล้วก็มาลุยธุรกิจกับคุณหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องทำเรียกว่า SWOT analysis ก่อนนะว่า
ค่ะ
ทำแล้วมันเสี่ยงไหมถ้าทำแบบหลับหูหลับตาทำแล้วเจ๊งเนี่ยอันนั้นเราเราก็ไม่ไม่ไม่กล้าออกมานะครับแต่ดูแล้วมันมีโอกาสไงไปศึกษาตลาดแล้วมันมีโอกาสแล้วก็ศึกษา
ค่ะ อืม
เทรนด์ธุรกิจเมืองนอกในธุรกิจเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
มันยิ่งทำให้โอกาสมันหนูมันกว้างจังเลยเลยยิ่งทำให้อยากทำกระตือรือร้นที่จะทำพอโอกาสราคาน้ำมันมันถีบตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
คุณหนึ่งก็เลยมีไอเดียที่ว่าอยากจะทำแก๊ส
ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลคุณหนึ่งก็ช่วยศึกษาตลาดในเมืองไทยก็เลยเป็นที่มาในการก่อตั้งธุรกิจ
อืม
Energy Reform วันนี้แล้วก็ทำให้มันเต็มที่แล้วมันก็สำเร็จจริงๆ
ค่ะระยะหลังๆเนี่ยก็จะมีคู่แข่งเยอะมากแต่ทำไม Energy Reform ถึงยังอยู่ในใจผู้บริโภคแล้วก็ดีลเลอร์หลายๆราย
อืม
คืออย่างที่คุณหนึ่งเสริมผมเสริมที่คุณหนึ่งว่ากันนะฮะเรื่องอันแรกคือเรื่องของเอ่อมันก็ต้องมาจาก
ค่ะ
Product ก่อนนะ ต้องเลือก Product ที่ดีที่สุดก่อนนะครับพอเราได้
ค่ะ
Product ที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องทำการตลาดหรือคือการสร้างแบรนด์ จะสังเกตได้ว่าเราจะเป็นรายแรกที่ออกโรงมาทำการตลาด
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นรายแรกที่เป็นเจ้าของแบรนด์ของเราเอง เอ่อที่เห็นในท้องตลาดจะเป็นยี่ห้อที่มาจากต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งตัวแทนจำหน่ายคงไม่กล้าควักเงินแม้แต่อย่าว่าแต่ล้านเลยแสนหนึ่งก็ยังไม่อยากทำเพราะว่าถ้าบริษัทแม่ที่ต่างประเทศเขามาเอายี่ห้อคืนไปแล้วมาทำเองเนี่ย
ก็แย่เลย
ถูกต้อง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถมีมีอาวุธก็คือเครื่องเครื่องมือสำคัญก็คือแบรนด์ พอมีแบรนด์ปุ๊บเนี่ยเราก็กล้าลงทุนทำการตลาด
ค่ะ
เลยสื่อสารให้ผู้บริโภคเริ่มให้ความมั่นใจในแก๊สรถยนต์ที่มันไหม้รายวันเมื่อก่อนรถก็พังอู่ก็ปิดกิจการ
ค่ะ
ราคาน้ำมันลงปุ๊บอู่ก็ลอยแพลูกค้าอย่างเงี้ยเราทนเห็นภาพแบบนั้นไม่ได้ไงฮะ
ค่ะ
เพราะเราตั้งใจทำธุรกิจนะอย่างที่บอกเราทิ้งรายได้หลักดีๆมามาเป็นเจ้าของบริษัทเพราะว่าเราไม่ใช่ว่าเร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 าไม่มีจะกินแล้วเรามาทำไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
เรามาเราต้องทำให้มันดีดีกว่าที่เขาเป็นอยู่อะเราก็มาเชื่อมั่นว่าสร้างแบรนด์เนี่ยเราก็มองว่าทำการตลาดไปสินค้าถ้ามันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะจบ
อืม
มันจะขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วมันก็ลงเลยแต่เราเชื่อมั่นว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ดี
ค่ะ อืม
เราก็บวก ส่งเสริมการตลาดเข้าไปต่อทั้งสินค้าและการตลาดมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างโดดเด่น
อืม
กว่ารายอื่น
มาถึงประเด็นร้อนนิดหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเมื่อเร็วนี้เนี่ยทางกระทรวงพลังงานมีแนวคิดบอกว่าไม่รับจดทะเบียนรถติดตั้งแก๊ส แอล พี จี แล้วก็ทราบมาว่าทาง Energy Reform เนี่ยก็มีส่วนร่วมในการที่ไปทำความเข้าใจในเรื่องนี้กับทางภาครัฐด้วยเล่าให้เราฟังสักนิดค่ะ
อ่าโอเคครับ หลังจากข่าวออกมาที่ว่าทาง
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลครับมีแนวคิดว่า อ่าเห็นรถไฟไหม้จากแก๊สบ่อยๆนะครับ
อืมค่ะดูไม่ปลอดภัยค่ะ
อ่าท่านก็เลยคิดว่าห่วงใยความปลอดภัยประชาชนก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้างั้นยกเลิกซะ ไม่ต้องมีใช้แก๊สละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่พูดถึง แอล พี จี นะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เราในในเราในฐานะของผู้ประกอบการครับแล้วก็ผมในนามของนายกสมาคมธุรกิจก๊าซรถยนต์ไทยด้วย
อืม
ผมก็มองว่ามันน่าจะมีทางออกอื่นที่ ที่เหมาะสมกว่านี้
อืม
กว่าการยกเลิกก็คือการไป
ค่ะ
เพิ่มมาตรฐานควบคุมอู่
อืม
อู่ที่ไม่ดีอู่ที่ไม่มาตรฐานก็ให้ลดน้อยลงหรือปิดไปซะปล่อยให้มีเฉพาะประกอบการเฉพาะอู่มาตรฐาน
ค่ะ
มีใบอนุญาต
อ
มีใบอนุญาตืถูกต้องตรวจตรวจสอบอู่อย่างเข้มงวดจริงๆจากภาครัฐ
ม อืม
นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ความรู้ประชาชนในวิธีการใช้แก๊สอย่างถูกวิธีก็เลยทำเนื้อหาพวกนี้เข้าไปพูดคุยกับท่าน
ค่ะ
ซึ่งท่านก็โอเคเห็นด้วยในไอเดียที่จะส่งเรื่องไปทาง
อืม ค่ะ
ทางกรมขนส่งทางบก
อืม ค่ะ
ให้มีเรียกว่ามาตรการดีๆต่างๆเหล่านี้ออกมาซึ่งกรมขนส่งทางบกก็รับลูกในการที่จะเอ่อ เรียกว่าจัดประชาสัมพันธ์กับประชาชน
ค่ะ
แล้วก็จะเข้มงวดกับมาตรฐานอู่มากขึ้น
อา
เรื่องนี้ก็เลยตกไปตอนนี้ก็ติดแก๊สได้ตามปกติ
กันก็คือ ค่ะ
ไม่ผิดกฎหมายไม่ได้ถูกห้าม
ค่ะไม่ หลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าเอ้ยพี่น้องทำงานร่วมกันเนี่ยจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยหรือญาติทำงานร่วมกันเนี่ยเดี๋ยวก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความแตกต่างของทั้งคู่เนี่ยมีปัญหาตรงนั้นไหมคะกับการทำธุรกิจร่วมกันแบบนี้
อืมอ่าเดี๋ยว
จริงๆแล้วก็มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ค่ะ
แต่จริงๆไอ้ข้อดีมันดีแต่ข้อเสียเรามองว่ามันก็เป็นข้อดี
ค่ะ
ตรงที่ว่าความคิดเห็น
สรุปแล้วไม่มีข้อเสียแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ไม่มีครับ มันมีดีกับดี
มีข้อดีน้อยก็ดีมากไง
อ๋อโอเคค่ะ
เอองั้น
คือสองคนเนี่ยจริงๆเป็นฝาแฝด ก็มีความคิดใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
แต่บางเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันก็ต่างกันสุดขั้วเลยก็มี
อืม
นะครับมันเลยทำให้การตัดสินใจในบางเรื่องเนี่ยมันมีการ check and balance นะฮะเรียกว่าคือไม่ไม่แบบว่าพอเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายกันทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พอคนอีกคนนึงจะบอกจะเลี้ยวขวาดีกว่าไหม
ค่ะ
แล้วจะมีเหตุผลแบบนี้หนึ่งสองสามส่วนคนเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้สามสี่ห้า
อืมอืม ค่ะค่ะ
ก็คือจะเอาเหตุผลมาคุยกัน
ค่ะ
มันทำให้การตัดสินใจแต่ละเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างรอบคอบแล้วก็ตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดกับกับบริษัทเรา
ค่ะ อืมคิดว่า ธุรกิจของทั้งคุณหนึ่งแล้วก็คุณหนุ่มเนี่ยนะคะ Energy Reform ที่มีมาจนถึงวันนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสูงมากเนี่ย ปัจจัยอะไรคะที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
ก็ถ้าแนวคิดการการทำงานแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
การทำธุรกิจหรือว่าการเริ่มนับหนึ่งเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากครับเราเราก็มากันแบบเรียกว่ามาจากมามือเปล่านะแต่เราก็คุยกันมาตลอดว่ามีวันนี้ได้ก็คือ
ค่ะ
คอนเซปต์นิดเดียว คิดแล้วก็ลงมือทำเลย
ทำเดี๋ยวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆผมเองกับคุณหนึ่งเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ค่อนข้าง challenge หน่อยนะ
ค่ะ
อาจจะแบบ อาจจะด้วยความที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียมั้งฮะ ก็เลยพอพอคิดแล้วทำเลย แต่ก็ต้องวิเคราะห์ก่อนนะว่าถ้าทำแล้วมันจะเสียยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็ใครที่กำลังมีแนวคิดว่าอยากจะทำอะไร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกิจการเล็กกิจการใหญ่ ถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวครับ
ค่ะ
ทำไปเลยครับ จริงๆ ถ้ามันผิดพลาดเนี่ยผมว่ามันเป็นประสบการณ์ด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับ
และสำหรับช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาติดตามกันค่ะว่า เรามีหนังสือเล่มไหนมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง แต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
Hello everyone, my name is Ludi. สวัสดีครับ ผมชื่อลูดี้ ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับแบบเรียน Interactive Multimedia สุดล้ำของผมอยู่ครับ ที่ทั้งสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าผมเรียนภาษาอังกฤษที่ไหน ถ้าอยากรู้เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ
ที่ Active English เด็กๆ จะได้สนุกและมีความสุขไปกับการเรียนภาษาอังกฤษ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับน้องๆ วัย ห้าถึงสิบสอง ปี ด้วยหลักสูตร Active English ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ English Proficiency ที่ทำให้เด็กๆ สนุกสนานไปกับการฝึกใช้ภาษาอังกฤษ และสามารถเพิ่มอัตราการใช้ภาษาอังกฤษ English Use Rate ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ได้มากกว่าการเรียนภาษาอังกฤษในหลักสูตรอื่น ๆ ถึง สิบ เท่า และเห็นผลแบบก้าวกระโดดภายใน หนึ่งร้อย ชั่วโมงของการเรียนกับ Active English
มาพัฒนาการเรียนรู้ไปกับหลักสูตรภาษาอังกฤษที่สนุกแบบไม่รู้จบที่ Active English ไปด้วยกันนะครับ
Keep your English active by Active English.
อยากเก่งด้วยความสนุกสนานเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ดเลิร์นนิง ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สาม
และก็มาถึงช่วงเวลาที่นักอ่านหลายท่านรอคอยนะคะ กับการอัปเดตหนังสือและนิตยสารออกใหม่ประจำสัปดาห์ค่ะ จะมีเล่มไหนฉบับไหนกันบ้าง เราไปติดตามอ่านกันในช่วง Book Guide เลยค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ คิดถึงหนังสือคิดถึง ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์
มาเปิดตัวช่วง Book Guide กันด้วยนิตยสารที่จะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ กับ Happy Plus ฉบับนี้นะคะ เป็นฉบับสร้างสุขสำหรับคนเมืองค่ะ มาเปลี่ยนชีวิตวุ่นๆในเมืองใหญ่ให้สุขกว่าที่เคยด้วยกันกับนิตยสาร Happy Plus ฉบับนี้กับ สาม แนวทางสร้างสุขของคนเมืองด้วยการปั่นจักรยานปลูกผักสวนครัวและการทำงานจิตอาสาที่รอให้คุณมาร่วมแบ่งปันความสุขที่สมาคมบ้านปันรักซึ่งมีกิจกรรมแบ่งปันความสุขหลายรูปแบบเช่นการสอนภาษาต่างประเทศการทำงานหัตถศิลป์รวมถึงกิจกรรมด้านการใช้เทคโนโลยีสำหรับผู้สูงอายุโดยการเป็นจิตอาสาช่วยฝึกผู้สูงอายุให้ใช้คอมพิวเตอร์ iPad Facebook หรือสมาร์ทโฟนโดยผู้ที่อยากเข้าร่วมงานจิตอาสานี้ไม่จำเป็นจะต้องเคยเป็นครูมาก่อนนะคะขอเพียงแต่มีความตั้งใจและพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้และความสุขกับผู้อื่นเท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะจากนั้นตามไปอ่านบทสัมภาษณ์อดีตผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสุหฤทสยามวาลากับแนวคิดการสร้างสุขแบบนอกกรอบทั้งเรื่องการทำงานในเมืองใหญ่และการใช้ชีวิตให้มีสุขแบบคนเมืองแต่ถ้าคุณยังร้อนรุ่มกลุ้มใจกับชีวิตในเมืองไม่หายแนะนำให้พลิกไปอ่านคอลัมน์ซับในธรรมกันค่ะกับวิธีดับร้อนด้วยศีลห้าพาใจร่มหลักปฏิบัติง่ายๆที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณสงบร่มเย็นลงได้ค่ะ นิตยสารฉบับถัดมาค่ะเราขอเอาใจคุณผู้ชายกันบ้างนะคะกับ L'Optimum Thailand ค่ะฉบับนี้เขาจัดมาครบนะคะทั้งเรื่องของยานยนต์แฟชั่นแล้วก็ดนตรีค่ะสำหรับชายหนุ่มมาดเข้มแมนเต็มร้อยค่ะ L'Optimum Thailand ฉบับปฐมฤกษ์จะพาคุณผู้ชายทุกท่านไปสนุกกับชีวิตสุดคูลสไตล์ผู้ชายแมนๆกับหลากคอลัมน์น่าอ่านตลอดทั้งฉบับเราไปเริ่มกันด้วยบทสัมภาษณ์หนุ่มมาดดิบขวัญใจสาวๆแมทธิวแมคคอนาเฮที่เขาจะมาเผยทัศนคติต่ออาชีพนักแสดงในฐานะคนทำงานผู้ทุ่มเทให้กับอาชีพนักแสดงมากที่สุดคนหนึ่งของวงการฮอลลีวูดจากนั้นไปตามอ่านกันต่อค่ะว่าถึงเวลาแล้วจริงหรือที่ผู้ชายในฐานะผู้ครองอำนาจกำลังเปลี่ยนสถานภาพเป็นทาสรับใช้ของนักรบหญิงยุคใหม่พลิกไปอ่านกันได้ที่คอลัมน์ไซโคค่ะ จากนั้น L'Optimum จะพาคุณไปเที่ยวสวนสนุกกันค่ะแต่คุณผู้ชายทั้งหลายอย่าเพิ่งร้องยี้ไปนะคะเพราะสวนสนุกที่ว่านี้เป็นดินแดนในฝันของชายหนุ่มผู้รักความแรงตัวจริงกับ Ferrari Land สวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีแนวคิดในการก่อสร้างจากแบรนด์รถยนต์สปอร์ตสุดหรูสัญชาติอิตาลีอย่าง Ferrari โดย Ferrari Land ตั้งอยู่ที่กรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความเป็นเฟอร์รารี่จากเครื่องเล่น ยี่สิบ ชนิดที่ออกแบบให้สอดคล้องกับความเป็นเฟอร์รารี่โดยไฮไลท์เด็ดคงจะหนีไม่พ้นฟอร์มูล่ารอสซ่ารถไฟเหาะตีลังกาที่เร็วที่สุดในโลกโดยมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสมกับเป็นดินแดนของผู้รักความแรงตัวจริงค่ะ จากนิตยสารนะคะเรามาต่อกันที่หนังสือน่าอ่านกันบ้างค่ะเล่มแรกที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ค่ะรับรองนะคะว่าจะทำให้คุณท้องร้องอย่างแน่นอนค่ะกับไปรษณีย์ชวนชิมอิ่มตามตรอกอร่อยตามซอยค่ะ ใครจะรู้จักทุกตรอกซอกซอยเกินพี่บุรุษไปรษณีย์เป็นไม่มีแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราก่อเอวซ้อนท้ายบุรุษไปรษณีย์ไทยไปหาของกินกันกับหนังสือเล่มนี้ค่ะไปรษณีย์ชวนชิมอิ่มตามตรอกอร่อยตามซอยกับหนึ่งร้อยร้านเด็ดที่การันตีความอร่อยโดยพี่น้องชาวไปรษณีย์จากทุกทิศทั่วไทยตามไปชิมร้านแรกกันที่เขตดอนเมืองที่ร้านเจ๊เล็กซุปเปอร์ลูกทุ่งซึ่งของเด็ดประจำร้านก็หนีไม่พ้นต้มแซ่บขาไก่รสจัดจ้านในเมนูซุปเปอร์ลูกทุ่งที่เสิร์ฟมาในหม้อไฟร้อนๆเพื่อเพิ่มดีกรีความแซ่บเวอร์ค่ะ จากกรุงเทพแล้วตามไปชิมต่อกับพี่ไปรษณีย์อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกันบ้างนะคะกับข้าวต้มเวียดนามที่ร้านป้านงซึ่งความแปลกของข้าวต้มที่นี่ก็คือเป็นข้าวต้มที่เคี่ยวจนได้ที่ก่อนจะเติมเลือดหมูสดลงไปคนจนสุกทานคู่กับปาท่องโก๋กรอบๆรับรองค่ะว่าอร่อยถูกปากแน่นอนและมาปิดท้ายกันที่ไปรษณีย์ปากคลองจังหวัดพัทลุงที่ร้านขนมหวานปากี้กับเมนูแปลกใหม่อย่างเต้าหู้ทอดทรงเครื่องพูดแบบนี้หลายคนอาจจะกำลังคิดนะคะว่าใครๆก็เคยกินเต้าหู้ทอดทั้งนั้นแต่ความแตกต่างของเต้าหู้ทอดร้านนี้อยู่ตรงที่เขาหั่นเต้าหู้ทอดเป็นชิ้นๆโรยด้วยถั่วบดใส่ผักบุ้งแตงกวาปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูเป็นอีกหนึ่งเมนูที่พี่ไปรษณีย์แนะนำอยากให้มาลองชิมกันค่ะในเล่มยังมีร้านอร่อยอีกมากมายให้เลือกสรรที่สำคัญทุกร้านมีแผนที่แนบไว้ให้ไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้แบบไม่หลงทางค่ะ คุณผู้ชมคะการรู้เท่าทันกฎหมายนะคะถือได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากค่ะเพราะนอกจากจะไม่ทำให้เราละเมิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ยังทำให้คนอื่นไม่สามารถมาเอาเปรียบกับเราได้ค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็เลยมีหนังสือที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้เท่าทันกฎหมายมาฝากกันค่ะกับหนังสือเล่มนี้กฎหมายใกล้ตัวไม่รู้ไม่ได้ค่ะ เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่คิดเรามารู้เท่าทันกฎหมายกันด้วยกฎหมายใกล้ตัวไม่รู้ไม่ได้หนังสือความรู้ด้านกฎหมายอ่านสนุกเข้าใจง่ายแต่ให้ความรู้ด้านกฎหมายอย่างถูกต้องครบถ้วนกับข้อกฎหมายหลายเรื่องที่เราอาจกำลังสงสัยเช่นหากผู้เป็นพ่อตายในระหว่างที่ลูกยังไม่คลอดลูกจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือไม่เป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกแต่เจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการให้แล้วเราจะมีวิธีจัดการอย่างไร กฎหมายสำหรับบุคคลล้มละลาย การรับบุตรบุญธรรม หรือแม้แต่การเรียกร้องเงินกรณีที่อยู่อาศัยถูกเวนคืน หนังสือเล่มนี้ก็ได้ให้คำแนะนำไว้ด้วยค่ะว่า หากเราไม่พอใจกับจำนวนเงินทดแทนที่ทางภาครัฐมอบให้เป็นค่าชดเชย เราสามารถยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อเรียกร้องค่าทดแทนเพิ่มเติมได้โดยต้องดำเนินการภายใน หกสิบ วัน นับจากวันที่ได้รับหนังสือแจ้ง ให้เจ้าของบ้านไปรับเงินทดแทนค่าเวนคืนที่อยู่อาศัย มิเช่นนั้นศาลจะไม่รับฟ้อง แล้วเราก็จะเสียสิทธิ์ในการเรียกร้องเงินทดแทนเพิ่มเติมด้วยค่ะ เรามาปิดท้ายกันด้วยหนังสือความรู้สำหรับเด็กๆชุดนี้กันนะคะ กรุงเทพน่ารู้ค่ะ สารพัดเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองหลวงของเราค่ะ หนังสือสารคดีประวัติศาสตร์ชุดกรุงเทพน่ารู้ ประกอบด้วยหนังสือความรู้สี่เล่มกับสี่เรื่องน่าสนใจได้แก่ กรุงเทพน่ารู้ตอนวัดและวัง ที่จะพาเด็กๆไปท่องเที่ยวพร้อมทั้งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของวัดและวังสำคัญในกรุงเทพ ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ความเป็นมารวมถึงศิลปะภายในวัด เช่น ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังในอุโบสถ ศิลปะปูนปั้น และสถาปัตยกรรมที่งดงามของวัดและวัง อันเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ส่วนเล่มต่อมาก็คือกรุงเทพน่ารู้ตอนลำคลอง ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของแม่น้ำลำคลองในอดีต ที่ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางสัญจรทางน้ำอย่างในปัจจุบัน แต่ยังมีภาพอดีตที่น่าจดจำและควรค่าแก่การเรียนรู้ค่ะจากนั้นขึ้นฝั่งไปอ่านกรุงเทพน่ารู้ตอนถนนประวัติศาสตร์กันต่อ กับเรื่องราวความเป็นมาของถนนสายสำคัญในกรุงเทพ ที่คุณหนูๆจะได้รู้จักกับถนนสายแรกของไทย และยังจะได้รู้จักกับถนนบางสายที่ปัจจุบันเลือนหายไปกับกาลเวลาอีกด้วยค่ะ และมาปิดท้ายกันด้วยกรุงเทพน่ารู้ตอนย่านเก่าเล่ากรุง หนังสือที่จะปลุกประวัติศาสตร์กรุงเทพให้เด็กๆได้เรียนรู้ และสัมผัสความเป็นมาในอดีตของหลากหลายสถานที่ในกรุงเทพว่ามีที่มาอย่างไร โดยหนังสือทั้งสี่เล่มอัดแน่นไว้ด้วยความรู้ที่มาพร้อมภาพประกอบเรื่องราวและตัวการ์ตูนสีสันสดใส ที่จะทำให้คุณหนูๆสนุกและเพลิดเพลินไปกับความรู้ได้อย่างไม่รู้เบื่อเลยล่ะค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการชมรายการของเราแบบรีลันนะคะ ก็สามารถติดตามชมได้ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ค่ะ และถ้าต้องการชมรายการย้อนหลังกันแบบเต็มๆ ก็สามารถติดตามชมกันได้ทาง YouTube หรือไม่ก็ Facebook ของ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ ค่ะ และวันนี้ค่ะเวลาในรายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าค่ะ และปิดท้ายกันด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โจทย์ที่ท้าทายความสามารถ งานที่มีลำดับขั้นของการเรียนรู้ที่ชัดเจน และมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานให้เห็นอยู่เป็นระยะ จะช่วยให้ผู้เรียนอยู่กับการเรียนรู้ทุกเรื่องได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย